กลับสวัสดีครับอยู่โฮ rati ตอนนี้เราก็มาวอล์กหนึ่งวันวันนี้นะครับ เราเป็นมาแข่งวิ่งกัน แต่ไม่รู้จะได้วิ่งหรือเปล่าเมื่อวานคัดตัวนะครับ ได้ที่หนึ่งไอ้ วิ่ง100 เมตรแล้วก็400เมื่อวานคัดตัว แต่ครูไม่ลงชื่อให้นะครับ ไม่รู้จะได้วิ่งหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือไอ้ กระโดดไกลกับ พุ่งแหลมคือได้ทำ ได้แข่งนะครับไม่รู้วิ่งแข่งจะได้วิ่งหรือเปล่า เราไปดูกันนะลุ้นวันนี้ตอนนี้ตอนอยู่โรงเรียนกันนะครับบรรยากาศหนาวมากประมาณ10องศา15 10กว่าองศาที่ว่าแต่เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกัน วันนี้ก็ vlog ชิวๆหนึ่งวันโอเคเนาะ
800 1,500 3,000
อ๋อ
อันนี้เสีย
รายการ
แกอยู่
ไม่
ไม่แก
ไม่เที่ยว
กูถ่ายรูปไปเลย มึงถ่ายครูครูถ่ายเขา จะกินจะงอละ
มาใส่บอกอะ ให้รู้วันนี้ละตี
เมื่อกี้ประชาสัมพันธ์จากพิธีกรนะครับนักกีฬานะครับ
ตอนนี้นะครับวิ่ง5,000 เมตรนะครับรุ่นไม่จำกัดอายุชายนะครับรายการที่1คูณ5ได้ดำเนินการแข่งขันและปล่อยตัวมาเรียบร้อยคว้าชัยชนะนะครับในการแข่งขัน วิ่งไม่จำกัดอายุชาย 5,000 เมตรนะครับก็ขอแรงเชียร์ให้กับทุกโรงเรียนนะครับที่ดำเนิน
เซนโดหน่อยเซนโด
ในรายการ เด็กไหม ทุกคน
ป้องครับระวังครับระวังโดนแซง เอาละครับแม่ต่ำแซงกลับขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วก็ห้วยซอแซงกล้องอีกแล้วนะครับ เอาละครับ
ถ่ายไม่ทันอ่ะ ถ่ายไม่ทันอ่ะ
อีกรอบ
ถ่ายไม่ทัน
8 รอบ
ก็ถ่ายไง
เคย มึงถ่ายไว้เลย
นะว่าไกลอยู่นะกินเรียบตีกินเรียบ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ติ
โอ้ย
รอบหน้าแบบว่ากระโดดแล้วตีลังกามาลง
เวอร์
ตีลังกาตีลังกาแล้วเอาขาลง ส่งตัวแทนมานะครับ
ผมไม่ได้จับโทรศัพท์
ใน rati
นี่ก็
ครับอยู่กับ
รอบแรกนะสี่รอบสองฮะรอบสองห้ารอบ
นะฮะตอนนี้ก็
จะ
วิ่งแล้วครับรอบนี้
จังหวะนี้นะครับใน rati สับตีนแตกมา จังหวะนี้นะครับใน rati เอายังไง
โดนที่ขา จบ
เอาช่องวิ่งนะครับช่องวิ่งที่3คุณตาช่องวิ่งที่4
โอ้ยเดียว
เท่าไหร่นะ
4.71 เขาได้ 4.72
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
นี่ตีแล้วกาวขาลงเลย
ปล้องวิทยาคม เชียงของวิทยาคมแล้วก็มายาวิทยาคม รอบคัดเลือกนะครับ มีความมันให้เห็นแน่นอนนะครับในภาคบ่ายครับรอบชิงชนะเลิศนะครับผม
เมื่อกี้มายา
ทีมที่หนึ่งผ่านไปแล้วครับรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีหญิงนะครับ
คนหนึ่ง
ถูกต้องนะครับแจ็คดอก
เจอกับพ่อ
เสื้อสีอะไรวะ
ทัศนียภาพนะครับนี่หมดพละนะครับจับหมดเลย โค้ดนะครับบ่ายนะครับ backdrop ด้วยนะครับ
หวังกดดูถ้ากูฉับ
วิ่งเลยแต่มันกระโดด
โอ้ย rati
ไอ้ที่มันเป็นสตาร์ทบ้าน
ไอตีมันสุดตรงเนี้ย
แล้วก็
มันสุดตรงเนี้ยคือจบเลยอันเนี้ย
โอ้โห ไม่มีใครเอาได้แล้ว
จังหวะนี้ rati กำลังจะวิ่งมา
ยังไงก็แชมป์อ่ะ
rati เอายังไง
แชมป์ให้เตะเลยอ่ะ
สรุปเขาก็เดินกระโดดไปนู่น
โอ้ย
เชี่ยเมื่อกี้ตีนแม่งลงก่อน
ที่มันจับก้นลง
ตีเมื่อกี้ตูดมึงไม่ลงนี่ไกลกว่าเดิมนะเนี่ย
ที่หนึ่งโรงเรียนสุขของท่านผู้การแก่นวิทยาคมให้เกียรติ
ดูวิ่งโคตรไกลอ่ะ
เกียรติบัตรและช่อดอกไม้นะครับแสดงความยินดีให้กับนักกีฬาทุ่งแหลมนะครับ
ที่มันจะเดินขบวนแล้วนะ
ชนะที่สอง โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมชนะที่สาม ชนะที่
โอ้ย เอ้ย
อีนี่รอบหน้าหนอกเลย
รอบหน้านอกสิรอบ
เงียบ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 ฟังก่อน
ฟังก่อนฟังก่อน
ตามแท่นเลยนะครับนักกีฬา
โอ้ย
มึงว่าเสื้อดำทรงเสื้อดำยังหอมโคตรเร็วอ่ะ เจเจกระเทย
500 500 ปีที่แล้วอ่ะ
500เด้อ
กับป้องวิทยา ที่ป้องเคยปีที่แล้ว
คนไหน
ว่าเลยว่าปีนี้ไม่เห็นอ่ะ
คือที่มันวิ่งไกลนะนี่ ระยะนี้ได้ 5 เมตรแน่นอน
50
ตอนนี้เข้าสู่รอบ
โอ้ย
มึงเป็นอะไรเลยอีดอกไอ้ดอกเดี๋ยวมันเอามือลงตะกี้หน้ามือ
เฮ้ย
4.99
โอ้ย
เอาให้ได้ครับเป็นกำลังใจให้
ตอนนี้ก็แข่งจบทุกรายการแล้วก็รอลุ้นตอน รับรางวัลนะครับ แล้วก็
ที่หนึ่งพญาเมงรายที่สองพญาเมงราย
ก็จะไป ไม่เสียดายเดี๋ยวภาคเอานะ
รายการต่อไปนะครับรายการที่ 121 นะครับ วิ่ง 800 เมตรรุ่นไม่จำกัดอายุหญิงนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ โรงเรียนป้องวิทยาคม รองชนะเลิศอันดับ 1 นะครับ โรงเรียนเทิงวิทยาคม และชนะเลิศโรงเรียนห้วยซอวิทยาคมราชมังคลาภิเษกครับ
โอ้โหโรงเรียนปล้องวิ่งดีเหลือเกินครับปีหน้าวิ่งอีกครับ
กูกับแฟนมึงอะ นี่รองเท้าใครวะ
เอาละครับนักกีฬาประเภทกระโดดไกลนะ
ครับ คุณแก๊สอยู่ไหนครับผมยังไม่มีรูปนะครับถือไม้นะครับงานแล้วนะครับผมยังไม่ได้รูปเลยนะครับ แล้วนะครับ
ด้วยมีครับข้าวกลางวันของนักกีฬาทุกประเภท อันนี้ข้าวมันไก่กับข้าวขาหมูนะฮะ นี่แต่ละข้าวกลางวัน
แบ่งพวกกูด้วยติ
เดี๋ยวมาดูข้างในเอาข้าวอะไรวะ
ช้อนมาสองอันเหรอ เสลยเหี้ย
เราดูว่ากูจะจีขนาดไหน
แค่ถามไอ้สัส
นี่ นี่ครับข้าวขาหมูครับ
บุ้ม ปาด
ขอบคุณนะครับท่านผู้ในการพิเศษหาแรงนะครับท่านผู้ในการโรงเรียนห้วยซอวิทยาคมราชมังคลาภิเษกนะครับลำดับต่อไปนะครับ เป็น
มันเร็วอยู่มันเร็วอยู่ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี ตี ตี
โอ้โหทำไมไม่ตี
ไม่จำกัดอายุชายนะครับโรงเรียน
เก่งมากเก่งมาก
นะครับ โรงเรียนขุนตาลนะครับ รายงานตัวนักกีฬาด้วยนะครับขอบคุณครับ
เก่งมากพี่เร็วมากเลยอ่ะเหนื่อยไหม
ต้องวิ่งที่หนึ่งครับ
เหนื่อยไหม
ต้องวิทยาคม
ไหวชิวตีบอกอีกรอบยังได้
ต้องของวิทยาคม ต้องวิ่งที่สามวิทยาคม
เอ้ยเก่งมาก
เอ้ย